ตัวที่หนึ่ง ทำงาน สองทำงานอยู่ ตัวที่สามไม่สามตาย โอ้สามทำ เดี๋ยวนะ มีหนึ่งมีสองสองทำไหม ทำ นี่ทำตัวนี้ไม่ทำครับตัวนี้ตัวนี้ตาเออตัวนี้ทำอยู่ สมองเส้นเลือดทำงานอยู่ อืม โอ้นี่ฝืด วันนี้ตายครับ ตัวนี้สมองยังตายอยู่เส้นนี้ ยังไม่ทำงาน ตัวที่หนึ่งได้ที่สองยังไม่ได้สามได้แล้ว ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ยังหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งหนึ่ง สอง สองได้แล้ว สามได้ตัวที่สี่ยังไม่ได้ ตัวที่ห้าได้แล้ว ตัวที่ห้าเดี๋ยว ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าได้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าได้แล้ว ตัวที่หก ตัวที่หกตัวที่หก ตัวที่หกได้ครับตัวนี้ มองยากหน่อย ตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปด ตัวที่เก้าตัวที่สิบโอ้มีเยอะเลยวะ เอาเดี๋ยวนับใหม่นะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอันนี้หกเนาะ เออเจ็ด แปดเก้าสิบมีสิบอันครับ มีสิบอันหรือสิบเอ็ดอันเดี๋ยวจะรู้เนี่ย มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่ก็มีสี่มีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ ต้องให้ขยับได้ทุกตัวงั้นไม่ทำงาน ตัวสุดท้ายขยับอยู่ หนึ่งทำงานอยู่ อันนี้ทำไหมอันนี้ทำอยู่ มองไม่เห็นโอ้ทำ ทำแต่อืดหน่อย มองไม่ค่อยเห็น ทำอันนี้ทำ อันนี้ก็ทำ ทำ เส้นนี้ เส้นนี้มันมองยากอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าดูไม่แน่ใจฝั่งนี้ไม่มีอะไร อยู่ข้างนี้ ความลับมันน่าอยู่ที่ตัวนี้แหละ แต่เขาไม่บอกเรา ความลับของสมองรุ่นนี้นะ น่าอยู่ที่แผ่นเพลทเนี่ย ลูกปืนไอ้ลูกบอลเนี่ยลูกบอลเข้ารูนี้เนาะรูนี้นะ รูนี้รูนี้แล้วก็รูนี้ รูนี้ไม่มีหรอกไม่น่าจะมีมีสามตัวหน้านี้ หน้านี้มีสาม หน้านี้มีสองครับสอง โอ้ยหน้านี้มีสาม มีหนึ่ง มีสองแล้วก็สาม มีสามตัว ไอ้นี้ไม่ไม่มีตัวนี้ไม่มี หน้านี้มีแค่สามนะ มีหนึ่ง มีสองแล้วก็สามหน้านี้มีสอง หน้านี้ก็มีสามเหมือนกันเอาไหนสามเอา มีหนึ่ง มีสองมีสาม หน้านี้มีสามหน้านี้มีแค่สองตัว หน้านี้นะมีหนึ่งมีสองนี่แหละครับ ดูสังเกตอันนี้ดีๆมีหนึ่งเนี่ยตรงนี้หลุมสอง อันนี้ไม่มีไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มี จะมีหลุมอยู่ อย่างหน้านี้สังเกตง่ายครับหน้านี้ หน้านี้ที่งงว่าจะมีสามหรือสี่ตัวหน้านี้ที่งง หน้านี้ งงกับตรงนี้กับตรงนี้นะที่งง อันนี้มีอันนี้มีแต่ทีนี้ยังงงไอ้นี่ไอ้นี่ วิธีแก้เอาอันนี้มาดูครับเนี่ยตัวเนี้ย นั่งนับไอ้รูเนี่ยสองรู รูเนี่ย รูเนี่ยสองรู ใส่รูนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นในรูเนี่ยรูเนี่ย ไอ้รูที่มีลูกปืนนะครับเนี่ยรูเนี่ย ถ้ามีลูกปืนมันจะมีไม่เหมือนชาวบ้านเขารู นี่เนี่ยรูนี่เห็นไหมรูเนี่ย อันนี้กลมสวยอันนี้กลมสวย เห็นไหมมีรูเจาะเนี่ย ลูกปืนลูกบอลมันจะมาปิดรูเนี้ยตรงนี้สองอัน อยู่ในนี้นะ ลูกบอลรูปิดรูนี้ครับรูนี้เมื่อกี้เนี่ย ปิดรูนี้กับรูนี้นะ คาไว้เลยนี่ตัวนี้นะตัวนี้สองอันรูนี้ ที่สังเกตง่ายๆลูกบอลเมื่อกี้ปิดรูนี้ นี้แล้วก็รูนี้ มองนี่ดีตรงนี้นะจะมีช่องอยู่ วางทาบเข้าไปจะเห็นเลย ไอ้ตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้ที่ไม่มีเพราะตรงนี้ไม่มีรูครับตรงนี้ มันไม่มีรูเลยตรงนี้ บอลนั่นไม่มีรู เดี๋ยวเอาสมองออกเส้นหนึ่งก่อน ต้องใส่ลังไว้ครับงั้นเดี๋ยวหล่นหายหายาก เดี๋ยวหมุนก่อนหมุนก่อน โอ้เดี๋ยวโดบก่อนครับ โดบก่อน อ่า เดี๋ยว หมุนให้มันอยู่งี้จะง่ายหน่อยเออเจ้าหน่อย อยู่งี้นะ นี่เข้ารูแล้ว เข้ารูเนี่ยครับรู ของมัน ผมไม่รู้หรอกผมเห็นเขาทำก็ทำตามเขา นี่ รูลูกบอลนะตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้รูหนึ่ง แต่ตรงนี้ไม่มีเนี่ยตรงนี้ไม่มีรูลูกบอลเห็นไหมเนี่ยรูเนี่ย รูกลมเนี่ยข้างในเนี่ยไม่มีรูแต่ตรงนี้มีตรงนี้ เห็นไหมสังเกตรูตรงนี้มีครับนี่ เนี่ยรูเนี่ย เหมือนกันเลยสามรูหนึ่ง สอง สามอันนี้เหมือนกันนี่ตัวนี้ ลอกแบบ อันนี้เหมือนกันนี่ไหมสังเกตมีรูใหญ่แล้วก็รูเล็ก รูใหญ่รูเล็กอันนี้ก็ รูใหญ่แล้วก็รูเล็กตัวหนึ่งอันนี้มีแต่รูเล็กไม่มีรูใหญ่ ลูกบอลจะใส่ตรงนี้ไม่ได้ลูกบอลนี่เห็นไหมมันไม่มีหลุมอย่าเอาออกนะช้าๆนะเห็นไหม ตรงนี้ อันนี้มี ถ้ามาดูอีกข้างจะเห็นเลยรูนี่ มองจากข้างนี้ก็ได้มองอย่างเงี้ยครับ มันจะเห็นเลยรอยเนี่ยรอยเนี่ยนี่ดูรูใหญ่รูเล็กรอยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นี่รอยเลยเห็นไหมรอยรูใหญ่รูเล็ก อันนี้รอยรูใหญ่รูเล็กเห็นไหมตรงเนี้ยทางนี้ไม่มีครับ อันนี้นะเนี่ยตัวนี้ไม่มี มีมีหนึ่งมีสองหน้านี้มีลูกบอลสามตัวครับ ผมไม่รู้ก็ทำมายังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พวกนี้ต้องขยับได้ทุกตัวนะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ มีห้ามีหก มีเจ็ดมีแปดมีเก้าโอ้เยอะแต่ว่า เดี๋ยวนะนับ หนึ่งเนี่ยดูอันนี้หนึ่ง สอง สามอันนี้ตายอันนี้ยังตายอยู่ยังไม่ทำงานตัวหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีสิบสิบอันครับมีสิบตัวตัวนี้นะมีสิบ มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่มีห้า มีหก มีเจ็ดมีแปด มีเก้ามีสิบหน้านี้มีสิบอันครับ สิบอันนะ แล้วดูฝั่งนี้ดูตัวอย่างเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้ามีตรงนี้อันหนึ่งสองอันสิบ ใต้นี้ เออ หน้านี้สรุปได้มีลูกบอลสามตัวหน้านี้ดูดีไว้ครับ บอลสามอันตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวนี้นะเออ อันนี้ไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้ไม่มี ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามดูจากอันนี้ครับดูจากเพลท เออถ้าผิดก็แย้งได้เนอะถ้าใครเก่งกว่าบอกมาเลยนี่เห็นไหม ชัดเจนเลยสามตัวนี่เห็นไหมตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะขาวจั่วเลยหนึ่งสองแล้วก็สามเห็นไหม ดูเนี่ย จะออกสีขาวเลยครับ หนึ่ง สองสามมีสามตัวหลักคว่ำมาก็อยู่งี้ครับคว่ำ นี่แหละ หลักคว่ำมาครับเนี่ยเป๊ะเลย ตัวนี้ไม่มีตำราบางรุ่นอาจจะมีก็ได้ตรงนี้นะ แต่รุ่นนี้ไม่มีครับ รุ่นนี้ไม่ยากเท่าไหร่ก็มัน มันมีมาตั้งสิบห้ายี่สิบปีแล้วครับรุ่นนี้ แต่เวลาถอดต้องใส่ลังไว้ครับไม่งั้นเดี๋ยวกระเด็นหายหายากด้วยโอ้โหกว่าจะหาได้